ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้เราก็ได้สั่งกล่องมาครับผมกล่องใส่ท้ายรถครับ ใส่ท้ายรถครับผมราคาถูกครับ จาก Shopee ครับผมราคา หลักร้อยครับผม300กว่าบาทครับผมเอาแบบพอใช้ได้ครับ อันนี้เรา มาดูครับผมว่าเขามีของแถมอะไรมั่งครับ เดี๋ยวเราจะพา ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม กล่องประมาณ45 ลิตรครับเนี่ยโอเคครับ ว่ามีอะไรบ้างครับผม ตอนในกล่องไว้แถมอะไรมั่ง เป็นกล่อง พลาสติกครับ แถมน็อตมาครับผม พวกน็อตพวกอะไรครับ ที่หัวจับท่านผู้ชม แถมพวกน็อตใส่ แหลกท้ายรถจักรยานครับ รถมอเตอร์ไซค์ครับ โอ้ อันนี้ก็ติดเอาไว้ติดกล่องครับติดข้างๆ ครับ สติ๊กเกอร์สะท้อนแสงครับ แถมมา2 อัน น็อตเบอร์ 10ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นที่จับหูครับท่านผู้ชม จับหูครับ นี่ก็เป็นที่ยึดแหลกครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ครับเนาะ ราคาถูกครับ กล่องก็โอเคครับพอได้อยู่กล่องครับ สวยอยู่ครับผม มัน45 ลิตรครับ พอดีพอดีเลยพอดีกับรถเลยครับสวยงาม ถ้าใหญ่มากหลายมันก็เกะกะเนาะ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ท่านผู้ชมครับ แล้วแต่ชอบดีกว่า อันนี้ก็มีกุญแจมาให้ด้วยครับนะครับ กุญแจ2 ดอก ครบ มีน็อตครับ ใส่ตรงนี้ครับผม ที่จับครับหัวจับ อย่างละ2 ตัวครับ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูเนาะใส่ง่ายๆครับ ใส่ง่าย โอ้วายนี่มือเจ้าของ นี่ครับ เป็นหัวจับครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นหัวจับครับ สวยงาม ไป นี่ครับ เอาใส่ถึงตรงท้ายครับ แล้วเราก็เน้นให้ตรงๆ โอเคครับท่านผู้ชม นี่เราก็ใส่มันที่เรียบร้อยครับ เน้นให้ตรงๆ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม สวยงามครับ สวยงามครับผมเป็นสีดำครับ เดี๋ยวผมติดก่อน สวยงามครับ อยู่สองฝั่งครับผม เรียบร้อยครับ สวย ปิดเบาะกันครับ แจ๋ว มาให้ดูครับรีวิวครับ โอเคครับผมวันนี้เราก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยครับผม เป็นกล่องครับใส่ท้ายรถครับผมใส่นู่นใส่นี่ครับ ติดแบบง่ายๆครับท่านผู้ชม สวยงามครับ สวยเลย ติดง่ายๆครับ นี่ครับ ติดเบาะได้สบายครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ channel ครับผมวันนี้เราก็ ติดที่เรียบร้อยนะใส่ข้าวใส่พวกเสื้อกันฝนสบายๆครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย